สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จอดมาพักนะครับ เพื่อดื่มกาแฟสักหน่อยนะครับ ที่ปั๊มจิฟฟี่ครับ รู้สึกง่วงนอนมากเลย ก็ พอดื่มกาแฟเสร็จแล้วเห็นร้าน ในจิฟฟี่นะ นี่ครับ เป็นร้าน PEARLY TEA นะครับ by Jiffy นะ ผมก็เลยลองซื้อมาดื่มดูนะ เป็นชาเสาวรสนะครับ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะ ผมเพิ่งเห็นร้านครั้งแรกเลย แล้วก็ลองซื้อมาดื่มดู ลองมาชิมดูครับว่ามันเป็นรสชาติเป็นยังไงอะนะ อันนี้เป็นชาเสาวรสราคา 40 บาทนะครับ ก็ เขาก็จะชงนะครับ แล้วก็เช็ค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 นะครับเขย่า แล้วก็ปิดฝามาให้นะครับ ผมก็จะลองชิมดูกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงเสาวรสเนี่ยน่าจะเปรี้ยวนะ แต่นี้เป็นแบบชาเสาวรส ลองชิมก่อนนะครับ ผมก็เจาะนะครับ แล้วก็ลองดื่มดูนะ รสชาติก็จะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวหน่อยนึงนะ ก็คือไม่ออกรสเปรี้ยวแบบเหมือนน้ำสับปะรดแท้ๆน่าจะเป็น flavor นะอันเนี้ยน่าจะเป็นการเติม แบบสกัด ทำสังเคราะห์ออกมาน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ รสชาติก็คือว่าไม่ได้เปรี้ยวมากนะ จะออกหวานๆด้วยนะ ก็คือเปรี้ยวเปรี้ยวไม่เท่าไหร่นะฮะก็คือแต่มีรสชาติเปรี้ยวอยู่นะแต่ผมว่ายังไม่เท่าไหร่ ถ้าเกิดชามะนาวนะจะเปรี้ยวดีกว่านี้ นี่ก็คือลองชิมดูครับก็40 บาทนะ ก็เพิ่มความ สดชื่นนะระหว่างการเดินทางวันนี้ง่วงผิดปกติครับผมแบบ ขับรถมาเนี่ยเหมือนจะหลับ เหมือน ง่วงนอนมากเลยอะวันเนี้ยนะก็เลยมาแวะปั๊มจิฟฟี่นี่แหละก็ดื่มกาแฟไปแก้วหนึ่งแล้วแล้วก็มาดื่มชา เดี๋ยวผมจะขับรถต่อนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะลองชิมดูนะชาก็มีชาหลายหลาย รสชาตินะเห็นที่เขา ติดป้ายหน้าร้าน present ไว้นะก็มี ชามะม่วงชาลำไยแล้วก็ ชาเสาวรสนี่แหละที่เป็น เมนูใหม่ พอดีผมชอบเปรี้ยวๆไงผมก็เลยสั่งชาเสาวรสมา แต่ก็ยังไม่เปรี้ยวสะใจเท่าที่ผมต้องการนะครับก็เปรี้ยวอยู่แต่มันไม่สะใจเท่าที่ผมต้องการนะอยากได้มากกว่านี้40 บาทครับแก้วหนึ่งนะ โอเคครับสวัสดีครับกลับเดินทางต่อแล้ว